สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปุณยาพร สูงเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อปูนค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะคะ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ สถานะโสดสนิทเลยค่ะ สำหรับบ้านเกิดของหนูนะคะ หนูเกิดและโตที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ 45 กิโลด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หนูเลือกมาเรียนที่ราชภัฏอุบลราชธานี เพราะว่าเป็น ใกล้บ้านด้วยค่ะ สำหรับความสามารถพิเศษแล้วก็สิ่งที่ชอบนะคะ เป็นมีความสามารถพิเศษในเรื่องของร้องเพลงค่ะ พอดีว่าหนูเป็นคนที่ชอบฟังเพลงหลากหลายแนวทุกแนวไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงป๊อปร็อกฟังได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงด้วยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบ ธรรมชาติการท่องเที่ยวอย่างนี้ค่ะ เป็นคนที่ชอบภูเขาถ้ามีโอกาสเนี่ยนะคะในอนาคตก็อยากที่จะไปเที่ยวภูเขาที่มีอยู่หลากหลายประเทศนะคะ เพราะว่าหนูเชื่อว่าธรรมชาติเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ฮีลใจหนูได้ ไม่ว่าจะเหนื่อยมาจากไหนพอได้เห็นธรรมชาติพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความสุขแล้วก็ช่วยฮีลใจได้ด้วยค่ะ ถ้าให้เลือกสิ่งใกล้ตัวใช่ไหมคะที่จะสามารถนำเป็นสื่อการสอนในรายวิชาสังคมได้หนูก็เลือกเป็นเสื้อผ้าแล้วกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อซิ่นหรือผ้าในลักษณะต่างๆนะคะซึ่งมีการบูรณาการได้หลากหลายสาระการเรียนรู้เลยอย่างเช่นหนึ่งเลยในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะการเข้ามาของผ้าต่างๆจากต่างประเทศนะคะหรือการแบ่งชนชั้นจากการแต่งกายในอดีตนะคะในยุคโรมันหรือจะเป็นการแต่งกายของไทยเองตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันมีความแตกต่างกันยังไงอันนี้เราก็สามารถเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ได้หรือการเรียนรู้ในรายวิชาภูมิศาสตร์เราจะบอกได้ยังไงก็จะดูในเรื่องของ ผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะผ้าฝ้ายก็จะส่วนมากก็จะอยู่ภาคเหนือก็สามารถบ่งบอกได้ว่าภูมิศาสตร์ทางกายภาพภูมิอากาศอะไรเงี้ยค่ะในภาคเหนือเนี่ยมีความเหมาะสมมากๆในการเลี้ยงปลูกฝ้ายนะคะเพื่อที่จะใช้ในการทอผ้าหรือภาคอีสานของเราก็จะมีการเลี้ยงตัวไหมเนาะในอดีตการทอผ้าไหมแปลว่าภูมิอากาศภูมิประเทศของภาคอีสานเนี่ยก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงตัวไหมนั่นเองถ้าไปในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เองเราสามารถเรียนรู้ได้ก็คืออุปสงค์อุปทานในปัจจุบันเนี่ย ในสินค้าต่างๆ อย่างเช่นเสื้อผ้าเนี่ยถ้าราคาแพงเนี่ยอุปสงค์จะเป็นยังไง ถ้าราคาถูกอุปสงค์จะเป็นยังไง หรืออุปทานจะเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะบูรณาการเข้าร่วมได้ หรืออาจจะเป็นรายวิชาหน้าที่พลเมือง เราก็สามารถที่จะสอนนักเรียนได้เกี่ยวกับกฎระเบียบในการแต่งกายมาโรงเรียนยูนิฟอร์มนะคะ มาโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเสื้อนักเรียน กางเกง เข็มขัดอะไรต่างๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยมีกฎระเบียบที่ดี มีการปฏิบัติตนที่ดีในการที่จะมาโรงเรียน แล้วก็อยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะ ในการที่จะเอาของใกล้ตัวนี่แหละค่ะอย่างเช่นเสื้อผ้าของเราเนี่ยแหละค่ะไปเป็นสื่อการสอน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรในโลกใบนี้ก็สามารถเป็นสื่อการสอนสังคมศึกษาได้ เพราะสังคมคือ around the world เลย ถ้าเป็นสิ่งที่คาดหวังนะคะ ก็หนึ่งเลยหนูคาดหวังในเรื่องของความรู้สื่อนวัตกรรมนะคะที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะซึ่งหลายอย่างเลยนะคะที่หนูอาจจะยังไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ทางด้านการเรียนรู้แอปพลิเคชัน โปรแกรมหรือต่างๆ ที่มีในตอนนี้นะคะ หนูก็อยากได้ความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยไปใช้เพื่อให้ห้องเรียนของหนูเนี่ยมีความหลากหลายในเรื่องของนวัตกรรมค่ะ 2นะคะอยากจะรู้วิธีการสอนของอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์มีวิธีการสอนยังไงไม่ว่าจะเป็นการ ขั้นนำการควบคุมเด็กหรือการแบ่งกลุ่มต่างๆนะคะ จะมีการบูรณาการไปใช้ในห้องเรียนจริงนะคะในอนาคต3นะคะก็หนูจะ อยากจะขอนะคะเกรด4จากอาจารย์เกรด A นะคะก็หวังว่าอาจารย์จะเมตตานะคะ